ครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนชาว Genshin Impact ทุกคนกัน ด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ดี ที นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่อ่าหนึ่งตุลาคมสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับบิดก็ทำการรีใหม่แล้วเดี๋ยวเราไปลงกันต่อชั้นที่สิบเอ็ดกันเลยนะครับเมื่อกี้ผมลงชั้นที่เก้าชั้นที่สิบไปแล้วนะครับ วันอาจารย์ตาก็ช่วยอ่าโจมตีนะครับโดนศัตรูนะครับโดยเลขกับการสูญเสียพลังชีวิตนะครับผม อ่านี่ภายในสิบวินะครับ อ่าเวลาท้าทายนะครับห้องสิบเอ็ดนะครับก็ ห้องหนึ่งห้องสองสามร้อยสามร้อยวินาทีนะครับหรือว่านาทีนะฮะ ส่วนห้องสุดท้ายเนี่ยมันสี่ร้อยยี่สิบวินาทีหรือว่าเจ็ดนาทีนะครับเพราะงั้นต้องแข่งกับเวลาหน่อยครับห้องนี้นะครับ กระแสพลังเป็นปกติก็เหมือนเดิมนะครับสึกก่อนแล้วก็สูญเสียพลังชีวิตนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวก็เอา ทีมนี้ไปเลยนะครับแล้วก็ ทีมสองก็จะเป็นไรเดนซิงชิว จงลี่แล้วก็ซายูไปช่วยฮิวครับ ไปนะครับ อันนี้ก็เลือกเป็นเพิ่ม อ่ะเพิ่มลดท่าไม้ตายก็แล้วกันนะครับจะได้แบบ เอ่อ คุณดาวมาไวๆนะครับ มอนมันก็จะเกิดนะครับทางนี้นะครับ ซีนีมานะครับ เดี๋ยวมอนทางนู้นมันจะเกิดนะครับ อ่ะมาทางนี้นะครับ ปกตินะครับ โอเคนะครับอีกตัวหนึ่ง อ่ะวิ่งกลับมาทางด้านนี้นะครับ ยิ่งเรา iframe นะครับได้บ่อยเนี่ยมันก็จะ ไม่ลดเลือดเรานะครับ โอเคนะครับ ก็ประดำสเก็ตเลือดนะครับไม่ต้องกลัวกลัวตายนะครับ มันจะเกิดทางด้านนี้นะครับ วิ่งไปจัดการจอเวทก่อนก็ได้นะครับวิ่งไปเลยครับผม
稲光、すなわち永遠なり、見切りました。
โอเคนะครับ มันก็จะด้านซ้ายนะครับเดี๋ยวเราจะวิ่งต้องวิ่งไปด้านขวานะครับ
裁きの雷。
โอเคนะครับเหลือตัวหนึ่งยังไม่ตายนะครับผมผมว่าตายแล้วนะครับ อ่ะซายุมานะครับ เอาจอเวทก่อนก็ได้มันน่ารำคาญนะครับจอเวท โอเคนะครับ เอ่อตอนนี้นะครับ สติไปเลยนะครับ โอเคนะครับพลังงานหมดนะครับ มันก็จะเกาๆหน่อยครับนะครับ
動くべき。
裁きの雷。
อ้าวก็ไปไหนล่ะ โอเคนะครับ ตีไปครับนะครับ อ้าวยังไม่ตายนะครับ
この件はわかるかい？
มันก็จะเกาๆหน่อยครับผมเพิ่งมาเล่นรอบแรกนะครับไม่ได้ซ้อมมือมาก่อนนะครับผม อ่ะครับมาตรงนี้ก็ เอ่อเพิ่มความเสียหายถ้าไม่ตายเอานี้แล้วกันนะครับเมื่อตัวละครปล่อยถ้าไม่ตายอ่าทำการฟื้น อ่ะไม่ต้องก็ได้นะครับเพิ่มถ้าไม่ตายนะฟรีเยอะอยู่แล้วนะครับ อ่ะวางไปเน็ตนะครับ
みんながそばにいてくれるわ。
รวบมันเข้ามานะครับ
赴くままに。
วางไปเน็ตนะครับ ไม่โดนไอตัวนี้มันชอบกระโดดถอยหลัง
料理の時間だよ。
มันจะมีไอสองตัวเนี่ยนะครับผม
話が通じないなら
อยู่นอกระยะนะครับทำให้เราโจมตีช้านะครับ
よし、みんながそばに。
กระโดดมาครับ
行く先を。
เดี๋ยวเรากดดาวแป๊บหนึ่งนะครับ
風の赴くままに。
เอาไม่โดนตัวโน้ตเฉยนะครับ อืม เอา โอเคนะครับ เดี๋ยวพอเล่นไปนานๆมันจะเริ่มเข้ามือนะครับ มาครับ ชิมาครับ
雨描きがたし、歌よに。稲光、
อันติครับ
すなわち永遠なり。
ไม่คลิกนะครับผม ทำไมไรเดมเบาๆยังเลยใส่เอฟเฟกต์มาไหมเนี่ย โอ้โหไม่ตายนะครับ ถามจริง ชิวๆช่วยนะลูก ไม่ผมรู้สึกว่าเลือดมันเยอะจังเลยวะในชั้นนี้ เอออันติไปดิ อันตินะครับ
稲光
อันติไปนะครับ
すなわち永遠なり。
โอ้โห ใจดีนาทีหกหมื่น
逃げ道はあります。
分身の術よ。
ここより寂滅の時。
ห้องนี้ห้านาทีนะครับไม่ต้องรีบก็ได้นะครับผม ไม่ผมรู้สึกมอนมันตายยากจังเลย <laughs> อ่ะมานะครับ เพิ่มเอ่อประสิทธิภาพฟื้นฟูพลังงานนะครับผม ห้องนี้มาก็วางไว้เน็ตก่อนเลยครับ รวบมันก็มา อันติ สกิลมา ไปเลยมา โอเควิ่งไปด้านหลังนะครับ รวบมันก็มาครับ ไอเฟม ส่งจุดมา อันติ ตัวนึงอยู่ไหนโอเค ครับ เรียบร้อยนะครับ
ドドーン。
雨描きがたし。稲光、すなわち永遠なり。
กิ้งไหมครับ
歌よ錦となれ。
分身の術。
見切りました。形は精神と共にあれ。雨描きがたし。無我の境地。
อันตีไป โดนไหมนะไม่โดน โอ้โหไรเดนรู้ มันตีไม่ค่อยเข้านะครับเพราะว่าไอปอนแห่งจันทารอบก่อนเนี่ยมัน มันจะทำให้ตีแรงนะครับไอ้รอบนี้มันตีไม่ค่อยเข้าทีนะครับผม รู้สึกว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ สำหรับชั้นที่สิบเอ็ดนะครับก็ ถือว่า ตึงอยู่นะครับผมถ้าไม่มีตัวรวบแล้วก็ไม่มีตัวฮิวนะครับ ที่จริงถ้าเล่นแบบ ถ้ามันมีแบบให้ฮิวในดันได้นะครับพวก ฟื้นพลังงานถ้า ฟื้นพลังชีวิตถ้าใช้ท่าไม่ตายอะไรพวกนี้นะครับก็ใช้ได้มันฮิวแรงอยู่อยู่ที่ละหมื่นเลยนะครับ จากที่ลองดูวันก่อนนะครับไอ้พวกนี้ก็ ไม่น่าเป็นปัญหาแต่ว่าไอ้ซามูไรกับพวกเนี้ยนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าชั้นที่สิบเอ็ดรอบนี้นะครับสำหรับแผ่นนี้นะครับรู้สึกว่ามันจะเยอะกว่าชั้นที่สิบเอ็ดที่ผ่านมานะครับผมเลือดมันมันเยอะนะครับ อ่ะสำหรับชั้นที่สิบเอ็ดก็ก็ เหมือนเดิมนะครับก็ต้องพาตัวฮิวไปนั่นแหละนะครับผม อ่ะเดี๋ยวก็ไปต่อชั้นที่สองนะครับสำหรับชั้นที่สิบเอ็ดนะครับสวัสดีครับ